สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรนะคะ ต้นละ 50 บาททั้งคลิปนะคะ มาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ เป็น EP ที่ 11 นะคะ โปรเหมือนเดิมนะคะ 3 ต้นส่งฟรี 4 ต้นค่าส่ง 30 บาท 5 ต้นค่าส่ง 40 บาท 6 ต้นขึ้นไปค่าส่งเหมา 50 บาทนะคะ เป็นการส่งแบบกล่องนะคะแต่ถ้าอยากจะให้ส่งแบบตะกร้าก็เป็นค่าส่งเหมา 90 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 17 กุมภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันจันทร์ ที่ 19 กุมภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีมาแนะนำนะคะ 1 ชุดจะมี 4 ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวนะคะ ถ้าซื้อพร้อมบอนสีก็บวกเพิ่มไปอีกแค่ 70 นะคะ ถ้าแค่ผลิตภัณฑ์ก็แบบโอน 90 ไปทาง 100 ถ้าสุดคุ้มเลยก็ 3 ชุดนะคะ 200 บาทส่งฟรีนะคะ เรามาดูต้นที่ 1 กันนะคะ เตรียมสมุดปากกานะคะ มาจดหมายเลขและชื่อไม้ไว้ด้วยเนาะเผื่อ หมายเลขนั้นๆหมด แล้วยังจำว่าเป็นชื่อไม้อะไรคือเผื่อ มีสำรองเนาะปูก็จะได้ตอบได้ว่ามีสำรองไหมนะคะ เรามาดูหมายเลข 1 กันเนาะ หมายเลข 1 นะคะ จะเป็น วิมานดินนะคะ นี่ด่างสวยๆเลย เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ วิมานดินนะคะ กระถางที่ 1 หมายเลข 1 หมายเลข 2 สีมหาโพธิ์นะคะ ใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะวันคลิปนี้ปูก็หามาเพิ่มให้นะคะ หมายเลข 2 นะคะ สีมหาโพธิ์ หมายเลข 3 เดือนมีนาคมนะคะ นี่ตับเดือนมีนาคมนะคะ หมายเลข 3 หมายเลข 4 จะเป็นองคตถือสารนะคะ เนี่ยสีเริ่มมาแล้วนะคะ ไม้เก่าเนาะ หมายเลข 4 นะคะ องคตถือสาร หมายเลข 5 จะเป็นแหลมทองนะคะ บอนกาบนะคะ นี่นะคะ กัดสีแบบนี้เลย ด่างมาแบบนี้ ด่างกาบนะคะ แหลมทองก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ หมายเลข 5 นะคะ หมายเลข 6 เวทมรกตนะคะ เวทมรกตเป็นไม้ด่างเนาะ นี่นะคะ เวทมรกต หมายเลข 6 หมายเลข 7 จะเป็นสยามเพร์ลนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ หมายเลข 7 นะคะ สยามเพร์ล หมายเลข 8 จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ หมายเลข 8 หมายเลข 9 จะเป็น ราหูล้อมเพชรนะคะ ราหูล้อมเพชรหมายเลข 9 หมายเลข 10 จะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตหมายเลข 10 หมายเลข11หมื่นแพ้วนะคะมี3ต้นในกระถางนะคะ หมื่นแพ้วนะคะ3ต้นในกระถางหมายเลข11 12ลูกไม้นะคะลูกไม้ชิ้นผ่านะคะชมพูแบบนี้เลย คลิปนี้มีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ12 13ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ นี่14จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาว14 15จะเป็นเดือนมีนาคม นี่นะคะ15มีนาคม16จะเป็น ขุนแผนนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะขุนแผนนะคะ16นะคะ2ต้นในกระถาง ต้นต่อไป17จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะนี่ รอบนี้หามาให้จุกๆเลย17นะคะ18องคตถือสาร19เดือนมีนานะคะมีนาคมก็หามาให้หลายต้นอยู่นะคะ19นะคะมีนาคม20จะเป็นนพเก้านะคะ2ต้นในกระถางนะคะหลอดใหม่ก็ด่าง นี่นะคะ20นะคะนพเก้า21จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะจะเป็นกลมแดงแบบนี้ นี่นะคะ21นะคะ ต่อไป22จะเป็นแววมยุรานะคะตัวนี้ชอบแดดนะคะนี่ ก็จะกัดมาแบบนี้เลยนะคะ แววมยุรานะคะ22 23จะเป็น เทพหันษานะคะบอนกาบ23 24จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้ามี2ต้นในกระถางนะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ24 25จะเป็นหลวงปู่ทิมนี่นะคะ หน้าหวานๆแบบนี้เลย25นะคะหลวงปู่ทิม26แววมยุราจะมี2ต้นในกระถางนะคะ แววมยุรานะคะ26 27นายมั่นปืนยาวไม้เก่านะคะเดี๋ยวเขาก็จะกัดหน้าเป็นสีแดงมานะคะนี่27นะคะนายมั่นปืนยาว28สีมหาโพธิ์นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ28 29จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลม29นะคะ 30จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะบอนกาบเนาะหลวงปู่ขาว30 31จะเป็นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง นี่นะคะสองฝั่งโขงนะคะ31 32จะเป็น อ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะใครยังไม่เคยได้ยิน นี่นะคะเพิ่งมีมาแบ่งปันเนาะ32นะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขา33จะเป็นแหลมทองนะคะนี่โตเต็มที่สวยมากน่าจะกัดสีออกมานะคะ แหลมทองนะคะบอนกาบนะคะ33 34หงดารุณนะคะหงดารุณไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ34 35ดวงใจทศกัณฐ์นะคะตัวนี้ชอบแดดนะคะยิ่งได้แดดสีก็จะเข้มขึ้นเนาะ30 35นะคะ36หลวงปู่ทิมนะคะก็หวานๆเหมือนกัน36นะคะ37นางสุชาดานะคะเนี่ยมีลูกมาโผล่มาหนึ่ง นี่นะคะ37นะคะ38สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง38 39ชลบุรีนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ39ชลบุรี นี่40อ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ40นะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป41นะคะ41เดือนมีนาคมนะคะ41นะคะ เดือนมีนาคม42จะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ42สวยๆเลยสีมหาโพธิ์43จะเป็น ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ43 44จะเป็นขุนแผนนะคะ2ต้นในกระถางนะคะขุนแผน ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ44 45จะเป็นนายทองเหม็นนะคะไซส์ก็ประมาณนี้นายทองเหม็นมีสำรองนะคะก็อาจจะไล่เลี่ยอาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะก็คือถ้าเล็กกว่านี้ก็แนะนำให้อบนะคะอบต่อเนาะมีตู้ก็ใส่ตู้ได้เลยนะคะ45 46ผาซ่อนแก้วนะคะ ผาซ่อนแก้ว46 47จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่47 48จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะตัวนี้ปลูกเลี้ยงนอกตู้คือสวยมาก เอาไปนอกตู้ก็ต้องใช้เวลาเนาะสำหรับไม้นอกตู้นะคะ นี่48 ต่อไป49นะคะจะเป็นวิมานดิน49นะคะนี่ด่างสวยๆเลย49เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยเนาะ50เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองชื่อเป็นมงคลนะคะ50 51จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลม51 52สีมหาโพธิ์นะคะสีมหาโพธิ์52สีสวยๆเลย53จะ50เดี๋ยวนะ52อันนี้53ใช่53นายทองเหม็นนะคะ53นายทองเหม็น54ผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้ว54 55พัทลุงแผงนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ55นะคะพัทลุงแผง56จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้ามี2ต้นในกระถางนะคะ หนุมานเข้าเฝ้า2ต้นในกระถาง56ต่อไปนะคะ57จะเป็นหงส์ดารุณนะคะไซส์ก็ประมาณนี้โตมาสวยแน่นอนนะคะ นี่นะคะ57หงส์ดารุณ58จะเป็นแววมยุรานะคะตัวนี้ เลี้ยงนอกตู้ก็สวยนะคะชอบแดด58เว้ย59จะเป็นสีมหาโพธิ์คลิปนี้มีมาแบ่งเยอะเลยนะคะ59 60จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง60นะคะ61จะเป็นมณีทองมี2ต้นในกระถางนะคะโตมาเป็นด่างเปรอะนะคะเนี่ย เหมือนใบใหม่นี่เลยนี่นะคะ61มณีทอง62จะเป็นพัทลุงแผงนะคะต้นกระถางนี้มี1ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ62นะคะ ต้นต่อไปจะเป็น63นะคะจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะก็หวานๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะ63นะคะ64จะเป็นบอนกาบตัวนี้จะเป็น ราชินีเงินนะคะตัวนี้สวยโตมาเป็นไม้มีนอนะคะหน้ากัดสีเนาะ นี่นะคะ64 65จะเป็นสาววารินนะคะสาววาริน65 66สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง66 67หงดารุณนะคะหงดารุณ67 68เรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองโตมาสวยนะคะเรียกทรัพย์นะคะ68 69เมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่69 70จะเป็นไก่ทองประเสริฐตัวนี้มีจำนวนนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะไก่ทองประเสริฐไม้เก่านะคะตัวนี้ยิ่งแก่จะจัดยิ่งสวยนะคะไก่ทองประเสริฐ ต่อไป71นะคะจะเป็นลูกไม้นี่นะคะมันเป็นเนี่ยด่างแบบนี้แดงเข้มด่างแบบนี้นะคะนี่ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยเนาะ71นะคะสวย72หลวงปู่ทิมนี่หวานๆแบบนี้เลยไซส์โตนะคะ72 73สาววารินนะคะสาววาริน73 74แหลมทองนะคะแหลมทองบอนกาบนะคะโตมาสวยนะคะตัวนี้ แหลมทอง74 75วิมานดินนะคะวิมานดิน75 76สยามเพร์ลต้นนี้แบบ ได้รับแดดจัดเลยนะคะเนี่ยดูสวยมาก76นะคะสยามเพร์ลมี1ต้นในกระถาง77ไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐ นี่นะคะ77 2ต้นในกระถาง78จะเป็นจังหวัดชลบุรี2ต้นในกระถางนะคะ78นะคะชลบุรีนี่ สำหรับคลิปวันนี้นะคะปูก็มีโปร50มาแบ่งทั้งหมด78ต้นนะคะปูฝากลุงป้าน้าอานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ